โอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กับ คลิปที่2ครับวันที่18 ธันวาคม 2564 ครับ วันนี้มาเปิดมาพาพี่น้องเบิ่งควายงามนะครับนี่ ควายงามของนายห้อยภูมินะครับสวัสดีครับนายห้อยภูมิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ควายงามลูกตัวใดน้อยนี่คืองามเถอะละ
ลูกเพชรลำพูครับ
ลูกเพชรลำพู เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
50,000ครับ
50,000ห่วย คือราคาถูกแต่ ของงามบ่
ครับ
ของงามติ สูงเท่าไหร่ครับ
สูง129
สูง129เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใด อยากได้ควายน้อย สาวน้อยไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อครับเพิ่นเปิดไว้ในราคา50,000ครับย่างไปอีกกันนั่นละ จูงย่างให้เพิ่นเบิ่งหนึ่ง สูง129แม่มันสูงบ่แม่มัน
สูงครับสูงจากแม่
แม่สูงเท่าไหร่
สูง140ครับ
แม่140เด้อครับแม่เพิ่นบ่ให้มาเด้อครับ เพิ่นได้ตะลูกสาวมาเด้อครับแข้งขายาวดีเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาดีเขาดีเด้อครับเบิ่งแน่เพิ่นโตงามเด้อครับตาแต้มแจ้มจ้ำเด้อครับ นี่ครับ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก็ครับ
50,000ครับ
50,000นะครับราคานี้ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับ
ราคานี้ต่อรองได้เด้อครับเด้อ นายห้อยภูมิเพิ่นว่ามีตำหนินิดหน่อยเด้อครับพี่น้องหางงอนิดนึงเด้อครับนี่ครับ ควายน้อยๆ ควายอนาคตเด้อครับเด้ออนาคตก็สิ140คือแม่เด้อครับนี่140กว่าเด้อครับนี่ เปิดไว้ในราคา50,000เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องท่านใดสนใจจังติดต่อมาเด้อครับเบอร์ใดครับท่านนายห้อย
เบอร์ 062ครับ
062
992
992
1325
1325ครับจบลงไปครับกล้วย ลูกเพชรลำพูด้วยครับเอาครับเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ครับ สวัสดีครับนายห้อยแบงค์ สวัสดีครับ คือได้มีแตะกล้วยงามๆแต่มือนี่ ลูกตัวไหนเนาะครับตัวเนี้ย
ลูกมารวยครับ
ลูกมารวยเลยครับกล้วยจากเมืองสุรินทร์นะครับนี่ ครับงามๆนะครับแม่ดีๆนะครับหางดีนะครับตัวนี้ หางดีหางพัวดีนะครับขาด การบำรุงจังน้อยนะครับสูงเท่าไหร่ครับ128 129คือกันเนาะครับนี่ นะครับนี่ สวยนะครับกล้วยตัวนี้เบิ้งครับเพิ่น นี่ หางพัว ดีนะครับกล้วยอายุจักปีครับ
ปีกว่าครับ
ปีกว่านะครับนี่ ปีกว่านะครับพี่น้องครับหน้าตาดีโตดีโตยาวนะครับ ลูกตัวใดก็ครับ
ลูกมารวยครับ
เกิดจากแม่
สูง 140
สูง 100นะสูง140เพื่อกันเด้อครับเด้อ เอาควายอนาคตเด้อพี่น้องเด้อเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
55,000ครับ
เปิดราคา55,000ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจติดต่อมาเบอร์ใดครับ
062ครับ
062 992
992ครับ 1325
1325เด้อครับ0629921325เด้อครับควายอยู่บ้านใดเนาะครับนี่
ไว้อยู่บ้านทางท้ายครับ
ควายอยู่บ้านท่าปะไทยเด้อพี่น้องเด้อลูกเจ้ามารวยนะครับนี่ ลูกเจ้ามารวยนะครับนี่ทายาทนะครับตัวนั้นเพชรลำพูนะครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับสิไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ เชิญแวะมาชมมาเบิ่งได้เลยครับเด้อ มีอีกบ่ในห้อย
นี่
ใส่ครับใส่ภาพไปเบิ่งอีกกันนะครับ ในห้อยมัดควายบ่เป็นแล้วบัดนี้ นี่ครับ ตัวนี้ของในห้อยพุ่มเลย อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ในห้อยพุ่มนี่
45,000
เปิดไว้45,000เลยครับนี่ ตัวนี้ลูก พอผสม รับจ้างนะครับนี่ครับ ผสมน้ำบานนะครับนี่เพิ่นเปิดไว้45,000สูงเท่าไหร่ในห้อยพุ่ม
140 120
124นะครับนี่ เปิดไว้ในราคา45,000
มาตัว
นี่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ควายสาวหน่อยนะครับราคาถึกๆนะครับไปเลี้ยงนะครับ นี่ได้อนะครับเด้อนี่ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อตัวที่3นะครับตัวที่4นี่เด้อ
ห้าครับ
เปิดไว้ในราคา55,000นะครับแม่แยกลูกนะครับ นี่ครับทรงลูกดีๆนะครับนี่ ทับไปเฮ้ยเพิ่นมา
เนี่ย
ทับไปผสมไป
หนึ่งทับหนึ่ง
ทับจักเดือนเหรอ
หนึ่งเดือนครับ
รับ1 เดือนนะครับนี่ครับ นี่จะไปจับเบื้องแน่ครับหูบ่ในห้อยแบง นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดกำลังมองหากล้วยแม่แยกลูกนะครับนี่ แยกลูกไปนะครับลูกตัว ก้อนเป็นลูกตัวผู้นะครับนี่แม่ใหญ่แม่อ่างแม่ควงดีนะครับหางดีโตดีนะครับเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
55,000ครับ
55,000นะครับราคานี้ต่อรองได้บ่
ต่อได้ครับ
ต่อได้นะครับเบอร์ติดต่อเบอร์ใดให้ห้อยแบงค์
062ครับ
062
992ครับ
992
1325
1325นะครับห้วยอยู่บ้านท่าปะไทยอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับนี่ครับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับนี่แต่ควายงามๆแต่ไปคัดมาแต่ใส่ในห้อย
จาก101ครับ
นี่นะครับเอาหมูคู่นั่นมีบ่ อีกเด้อครับนี่ เอาของถือกับมีเด้อพี่น้องเด้อ พี่พ่อน้องย่างเบิ่งเลยนะครับมื้อนี้หลายคักมัน ตัวนี้เท่าไหร่น้อยนี่ครับ แม่โค้งแม่ สาวนะครับ แม่แยกลูกได้นี่ครับนี่ ตัวนี้สีเพิ่นว่า
อ่าง
หางดอกด้วยครับนี่หางดอก หางดอกจังหน่อยนะครับเปิดไว้ในราคา 36,000นะครับนี่36,000นะครับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้แม่โค้ง
สมองยาวนิดนึง
ไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับ
โอ้คิดคัน
บอกเลยนะครับว่าควายตัวนี้มันมีตำหนิอยู่ที่หางดอกนะครับเด้อ นี่ครับหางดอกนะครับนี่ พี่น้องท่านใดกำลังมองหา ควายไปใส่หญ้านะครับนี่ไปขุน แล้วได้กำไรนะครับนี่ นี่ครับ ตัวดีดีเด้อพี่น้องสดดีนะครับนี่เด้อขาดน้ำเลี้ยงนะครับเด้อควายตัวนี้36,000นะครับราคานี่ส่งบ่ได้ห้อย
ได้ครับ ทรงครับ
ส่งนะครับราคานี่ เอาอีกคู่หนึ่งนะครับนี่แม่ลูกครับ
นี่แม่ลูกที่หนาดีครับ
แม่ลูกกินยาดีเปิดไว้ในราคา65,000บ่ เปิดไว้ในราคา65,000สั่นครับจุง สูงเท่าใดครับนี่
สูง130บวกครับ
130บวกนะครับนี่ จูงยางเบิ่งกันนะครับ ลูกแม่บ่ เปิดไว้ในราคา65,000นะครับนี่แม่โค้งแม่สวยดีด้วยครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหากล้วย โค้งกล้วยใหญ่นะครับนี่ นะครับลูกตัวแม่นะครับเด้อเอาครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ 0629921325บ่ 0629921325นะครับหรือว่าสิติดต่อทางช่อง MK มาก็ได้นะครับเด้อ0643231619ครับ 0643231619ครับ ถ่ายไปแล้วครับ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูด เนี่ยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้นายห้อยแบงกับนายห้อยภูมินะครับเพราะได้เงิน ค่าขนมไปโรงเรียนนะครับนี่ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้กะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ